คนแรกเลยค่ะ
เออผู้ชายคนแรกไหม
เพลงเก่าอ่ะ เพลงเก่า
เอาลองให้อ้ายฟังนะ
เออมันมีผู้ชายคนแรกกับ
มึงว่าอย่างบอกเอ็ดดี้
กับผู้บ่าวคนแรก
ว่าอย่างก่อน
ลองให้อ้ายฟังซื่อ
ไอ้พอไอ้แม่เนี่ยมันเถ่าแท้ ทอดปลามันคือแต่แซ่บ โอ้ยอยากทอดปลา ผู้ชายคนแรก
ผู้ชายคนแรก
เดี๋ยวอีกสักครู่ฟังที่ลำเพลิน หอบฝันมาหลังหาน
ต้องห่างกันไกลหมดทางหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนะ นับแต่วันที่จากอายมาหากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทางหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนะ นับแต่วันที่จากอายมาหากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก
อ่าสวดๆนะพี่น้อง
เพลงหวานหวานซึ้งซึ้ง
อาจารย์อาจารย์ครับ วันนี้ไม่ได้ไล่สดแล้วครับ
ไหล
ไล่ว่ามันไล่สดห้ามเลย
อาจารย์เบียร์คนตื่นทำมาไม่เป็นอาจารย์เบียร์
โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่คนตื่นทำนั่นน่ะ
ใช่ครับ
หมอปลาอีสาน
มึงมึงลองถามมาดูอาจารย์ฮะ
เอาถามมึงถามมึง
พอดีเสากลางบ้าน เทวดาลงมาให้โชคให้ชัยไม่ได้
เออ
เขาเลยบอกว่าให้เอาเสากลางบ้านออกจะเป็นอะไรไหมครับ
ถามอาจารย์ดูดิ
ถามมึงนี่แหละครับ
หาว่าไปเราเป็นอาจารย์เบียร์หรอก อาจารย์สาโทตัว
โม่ไปแล้วมองกัน
แม่ มุเจ้าให้กายหน้ากายหลังข่อยอยู่นี่ขึ้นว่าข่อยสิอยากอายบ่เอิ้น คือบ่ให้ข่อยน้ำแน่
อยากอายเป็นอย่าง
อยากตอนยังอิ่มติ
อ่ะไปงั้นแด่แฟนเพลงครับมา ถ้าพี่น้องมวลซึนนะครับเอาพี่น้องที่อยู่ภายนอกบอกต่อๆกันไปนะครับ
ครับ
ช่วยแชร์ออกมาเอิญพี่เอิญน้องเข้ามานะครับและพี่น้องที่กำลังอยู่ในกลุ่มเปิดในขณะนี้นะครับเอิญพี่เอิญน้องเข้ามาโดนๆแล้วนะครับที่ห้องบริมายามพี่น้องทั้งข้างห้างเยสบางพีนะครับมาอยู่นี่ตั้งแต่พื้นเป็นขี้ดินอยู่
ครับ ใช่ แมน
หลายปีขึ้นหลังละล่ะ
ตั้งแต่ห่างยังแบบจะเล่นเฟืองฟู่อลังการตอนนี้ก็เฟืองฟู่คือเขา
แมนมีแต่ความเจริญไปนา
ห่างเก๊กเท่านี้มันจะต่อ
เนาะ กูอ่านกูอ่านแล้วกูก็ไปอ่านขึ้นๆได้เว้ยกูยันกูยันอ่านบ่ถึง
พี่นะ เจสเจสเซอร์
ห่างเอียงก่อนยายเวอร์
อ่า
เจสเซอร์
โอ้ yes sir
เออ
เอาแม่ที่แม่วันนี้แม่
อ่ะ ไป
ไปวัดผู้ใดก่อน
เอาแม่พรตัวเนี่ย
โอ้
เอาพรเป็นระดีตี
บอแม่พรซื่อๆนี่แหละ
โอ้กูว่าเป็นพรเป็นระดีมากกูดีใจเบิด เอาอันแล้วเบิ้ง
มาจากไหน
ไม่ยัง
เฮ้ยมันก็ได้เต็มไปเลยตัวนี้เขามาอีกเด้อ
เอามาตัว
เออ
เขาไม่มันเต็มเพราะว่า
โดนๆจะมา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้สิพาพี่น้องมาได้กลุ่มเปิดอยู่
เออ
เออ
ที่เขาไปเปิดกลุ่มปิดแล้วก็จะออกไปปิดทุกกลุ่มเปิด
เออ
เออ
แล้วก็จะเข้ามาเปิดกลุ่มปิดใหม่ๆ
อ่า
แล้วก็จะไปปิดกลุ่มเปิด
อ่า
เออแล้วก็เปิดกลุ่มปิดแล้วก็มิดจับ
เอาละ
วันนี้ขอบคุณหลายๆรอบปภ
ขอบคุณไผ่ รปภ
ถ้าเจ้าอันเพชร บุญเพชรท่านมาหากี่ที
บ่แมน
เป็นยัง
ข่อยนอนอยู่เป
ไม่เอา
เป็นยัง
คือว่าอายอายเหมือนกัน
เออ
เออ
อย่านอนอยู่นี่เถอะ
เป็นยัง
เนี่ย
แม่ค้าเป็นไม่กล้าขายของเหมือนกัน
เออไปเสียอยู่อันนี้
เพิ่นน่ะกล้าขายแต่คนซื้อสิบ่มา พาพี่น้องมวลซืนไปเรื่อยๆนะครับอีกสักครู่อีกไม่เกิน อึดใจ
ครับ
นะครับถ้ามันมุดน้ำก็ที่มันใจเดียวพอดีใจหนึ่งพอดีอะไร เออพาพี่น้องมวลซืนไปเฮ้าพาส่งงานเพลงให้กับพี่กับน้องได้ฟังกัน
รับประดับแฟนๆท่านผู้ชมที่เคารพครับ
พาพี่น้องมา
เอาเปิดตัวพยุทโนพอ
จากนี้ไป จะนำพาบรรดาแฟนๆมาพบกับศิลปิน
เออ
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มหมัดเมา เจ้ายุทธ เพชรบ้านแพง
สิบนิ้วประนมก้มกราบแฟนเพลงที่ให้ความเป็นกันเองขอฝากเพลงล่องลอยลงมา ด้วยความคิดถึงและซึ้งในแรงเมตตา ที่แฟนเชียร์ผมเรื่อยมากราบปัญหา ทุกคนด้วย ชัย สาวติ๋มสาวต้อยน้องกลอยจันแรงน้องนิดน้องนวลน้องแอม ที่ช่วยแถมครองพวงมาลัย ขอบคุณอีกครั้งแฟนฟังที่อยู่ไกลไกล ถึงไม่มีมาลัยส่งแรงใจ ช่วยผมขอ ฟ้าลิขิต ดลจิตให้เป็นนักร้อง ถ้อยคำทำนองที่เปล่งออกมานั้นนอง ด้วยความจริงใจ มิใช่ประจบสอพอขอบคุณที่ตั้งตารอสุขเถิดหนอผมขออวยพร พรไหนที่เลิศประเสริฐนานา จงมาช่วยนำพาให้บรรดามิตรเพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้นทุกคนอย่าได้คลองแคลนส่งใจไปถึงแฟนแฟนอยู่ทั่วแดนขอ จงมีชัย
อยู่ที่ไหนจะไกลแสนไกล ขอฝากชื่อศิลปินท่านนี้ไว้ ในอ้อมใจเวลาแฟนๆ แอนนี่ผีก่อยเกาะพบกับก่อย ขอบคุณครับ โอ้ยไปไหนหน่อย
พรไหนที่เลิศประเสริฐนานา จงมาช่วยนำพาให้บรรดามิตรเพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้นทุกคนอย่าได้คลองแคลนส่งใจไปถึงแฟนแฟนอยู่ทั่วแดนขอ จงมีชัย
แอลลูกคอยลั่นลั่นพวกโลดแรงแล้วแค่ ปวดแอลแห้งไป
โอ้ยพระเอกใหญ่
เสือ
เสือเอียง
ฮะ
เสือนี่มันเสือธรรมดา
เอาเป็นเสียพิเศษดิ
เสือ เสือเสือยืดเด้
เป็นเป็นเสือพิเศษ
เสือยืด
วิยืดแบบไหน
เอาซื้อเสือตัวนี้ซ้ำในห่วมบุญน้ำกันครับอุ๋งอิง
เอาจะได้จังหวะสั่นเลย
เอาส่วนหนึ่งเพิ่นจะไปเฮ็ดบุญเป็นบายิรา
เออ
เอาเนี่ยว่าเขาไประบาดเนี่ย
จะทำบุญงาน
แม่
งานบุญ งานบุญกระถิน นะครับน้องของน้องอุ๋งอิงครอบครัวของน้องอุ๋งอิงนะครับเป็นบุญกระถินตั้งกองบุญไปแล้ว
จ้ะ
พี่น้องผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญด้วยก็เรียนเชิญนะครับและก็สามารถซื้อบัตรได้นะครับสามารถซื้อบัตรละสิมีคำอวยพรคือเก่าบ่ลูกอ่ะมีคำอวยพรอยู่ที่เขียนด้วยลายมือของน้องอุ๋งอิงเอง
ได้แล้ว จ้ะ อ่า
นะครับพี่น้องครับก็ บนเวทีนะครับเริ่มสองทุ่มนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วละพูดถึงว่าผ้าพี่น้องผ้ามวลผ้าเสือน
เออเอา นาฬิกาก็ไปใส่มาข่อยอุ้ยไอ้จอดจากเวลาน้ำมู
เออ อ่ะเข้ากับผ้าพี่น้องมวลซืนกันต่อเบอร์ปฏิทินเงาะเงาะมาไหนมาเฮ้ยยังยังก่อนเดี๋ยวจะฝากน้องเงาะร้องเพลงนะครับผ้าพี่น้องผ้าพี่น้องมวลซืนเอาเพลงอย่างลูก
ครับ
กุหลาบขาว
กุหลาบขาวไหนมีแต่กุหลาบแดง
นี่
อันเดียวกันนั่นละ
อย่าร้องเพลงพี่เลย